สวัสดีครับ
A lot of blood on
พบกับผมอีกครั้งเช่นเคย Ryugamer ครับผม จัดไป ทุกคนเชื่อไหมว่าผมเล่น ryoma อยู่อันดับเจ็ดของจังหวัดปราจีนบุรีแล้ว และผมก็จะดันขึ้นไป
I walk alone.
เม็ดฟ้าต่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไป มา ดักตบอันเลนดีกว่าทุกคนมา นี้หงุดหงิด ตายมึง ไปหวัน โอเค คืนบนกันทุกคน จัดไป เหมือนด้าจะแวะกลาง หักหลบก่อน โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ย ลืมบอกเพน เพนเพื่อนระวัง
Blood on my hands.
โอ้ ตายไหม โอเค รอด สุดยอด เมืองข้างบนจะมีประเด็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอดูเชิงก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ยังไม่สี่กัน เพื่อนก็ยังไม่สี่ เราจะมาเล่นมังกรกันนะ
I am but a drifting shade.
น่าจะเอาได้อยู่เพราะป่ามันน่าจะอยู่ข้างล่าง ใช่ ป่ามันเอา dark เพิ่งเสร็จ น่าจะ อึ๊บ โอเค
Help me find my way.
แป๊บหนึ่งเพื่อนขอฟาร์มาบูก่อนนะทุกคน รอเรียวคือจะมีประเด็น นายยังไม่สี่นะอะไรห้าวเป้งจังอะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ เพื่อนเยอะนะ ฝากไว้ก่อนนะรอเลี้ยว เราขอเอาบัวโอเคทั้งทันลูกดาว เยี่ยม ได้เวลาแทงสองที จัดไป เราจะเก็บแต้ม ryoma เยอะๆนะ เราจะเป็นเบสเซิร์ฟ เป็นเม็ดส้มให้ได้ เออ เม็ดส้มในเวลา ที่เราเรียนอยู่ว่าไงล่ะ
I've got
ปึ๊บ โอ้ยไม่ตาย ไอ้เชี่ย คือผม กลัว กลัวมันขี่หัว เออ มันแบบ กลัวมันสวนนะ เออ ก็เลยแบบ นั่นแหละ ไม่น่าเลย ดูเพื่อนเราไปตามเอาให้นะ โอ้ ไม่เป็นไร ผมนึกว่ามันมีอันตินะ ผมเลยแบบกะไม่เอาตายอ่ะ เออ แต่มันก็เกือบตายอ่ะ น่าจะเอาสุดนะทุกคน อย่าให้ผมเอาสุดเอาจริงนะ บอกแค่นี้ บอกเลย ผมเป็นบอสแมปอะบอกเลยถ้าผมเอาสุดอะ ไม่มีใครเอาลง ใจเย็นเพื่อนข้างบน
But a drifting shade.
อย่าเพิ่งรีบบวก ryoma ตัวนี้ขอ ขอดักก่อน เออ โอเค ขึ้นไปกัน เราจะมาดักพุ่มนี้เนาะ จะมาดักรอเลี้ยวแต่ไม่รอแล้ว
I've got a lot of blood on my hands.
เสียบแทง โอเค
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แค่นี้พอ
super creep
ไม่เอาสุด
ส่งออกไป
ถ้าเอาสุด เดี๋ยวไม่มีใครหยุด เราได้ เข้าใจไหม ทุกคน เออ นั่นแหละ หลังจากติด ติดเม็ดมาก็เริ่มรู้สึกว่าเจอแบบตึงๆเยอะมากเลยนะทุกคน ก่อนหน้านี้ก็แพ้เยอะอยู่เนาะ ryoma เนี่ย เออ แบบเจอตึงไม่พอแล้วเจอเพื่อนร่วมทีมแบบ งักๆด้วยอ่ะ เออ นั่นแหละก็เลยแพ้บ่อย นั่นแหละทุกคน เราอยากติดเม็ดเร็วๆนะ ต้องได้ เอ็ม วี พี บ่อยๆนะทุกคน
But a drifting
มันจะบวกทีละร้อยเนาะ บวกเยอะมาก อ้าวแพนด้า มาดิ ตุยดิ เออ ฮาวเป้งไง โดนไงฮาวเป้ง โอเค ไปเคลียร์กลางช่วยเพื่อนก่อน
ป้อมเลนกลางของ
เพื่อนเราเลือดโล
โจมตี
เราเรียกก็คือจะเอาสุดว่างั้น ถ้าคุณจะเอาสุดเดี๋ยวผมจะหยุดคุณเอง จบปะ ไปเอาดาเพื่อน
Do you not hear the
อ๋อจะเอาเลนใช่ปะ จัดไปดิเพน รอซื้อ เสียบ โอ้โห แม่งขึ้นหัว โอเค แม่งน่าจะรอดแล้ว เอาดาวดีกว่า เพนมา เราอย่าไปเสียเวลากับมันเยอะเลย เอาดาวของเราดีกว่า เออ อ้าว อันเลนเหมือนจะไม่อยากกลับเหรอ ว่าไง ไปดิ
Help me find my way.
อ่าวาร์ปงี้ฮึบ โอ้ ฝากด้วยเพื่อน สวยงาม โอเค สุดยอดครับเพื่อน แจ๋วแจ๋ว ขอไปเคลียร์กลางให้เพื่อนก่อนเนาะ จะไปเลย รอเรียกว่าไงอะขอเช็ค damage หน่อยอุ้ยแรงอยู่นะ มาดิ โอ้โห แทงไม่โดน เอ๊บได้อยู่ สวยงาม ได้อยู่ทุกคน โห แม่ง รอเรียกแม่งหลบจังหวะตอนผมสองพอดีนะ ตอนแทงอะแม่งเลยติด immune เลยไม่ตาย ต้องใช้เวลาเสียเสียเลือดเสียเวลาด้วย สวยได้โบเคนแล้วทุกคน ไปเอาบูที่รักกันดีกว่า บ๊ายบายครับ ขอบูก่อนเพื่อน ใจเย็นครับทุกคน อย่าเพิ่งบวก โอเค มา เราไปเคลียร์บนดีกว่า เคลียร์ให้สูงๆเนาะ ป้อม ป้อมมันก็เหมือนจะ จะ จะ จะมีประเด็นตรงกลาง แล้ว แล้วเพื่อนกูตุย โอ เค
Why can't I have nice things?
โอ้ย ลงไปดีกว่าเผื่อเจอ เผื่อเจอต่อ อืม โอ้ย เอาไงดีวะเนี่ยทุกคน จังหวะนี้
ของเราถูกโจมตี
แม่ง สุดท้ายไม่มีอะไร ใช่ ก็ต้องถอยแหละ เราอ้อมดีกว่าวะทุกคนอุ๊ยอเลน อาหารจานโปรดว่าไงอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งรอดอีกละโอ้ฟิกอีกมาดิ Get the fuck out of here man
I've got a lot of blood.
ผมไม่เข้าใจ ทำไม ทำไมกูไม่เฉือนเฉือนทำไมกูไปตรงๆอย่างนั้นล่ะแต่ก็ไม่เป็นไรไปปิดตรงกลางกันโจมตี ติ๊กโจมตีเดี๋ยวนี้ อุ๊ย อึบปึ๊บเออไม่ถึงว่ะทุกคน ได้อยู่ ว่าไง ด้า ปึ๊บปั๊บ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แม่งไม่ตาย ท้อเลย damage ผมไม่พอหรือยังไงรอเลี้ยวโอ้ย จังหวะนี้ก็ตุยวะเนี่ย โอ้โหแล้วมาทางผมโอเคฮึบนี่ไงสวยมามเอลสู เอาล้อเลี้ยวหิวขนาดนั้นเลย ออกจากวงแล้วหิวขนาดนั้นเลยนี่ นี่แน่ โอเค สวยงามมากเพื่อน โอเคเพื่อน เอาด้าคือจะอ้อมมาว่างั้น เอ้ยแล้วใครกดโหวตยอมแพ้เนี่ยโอ้โห เอาแวนมึงเอาบูผมทำไมอ่ะมึงมึงเอาบูผมทำไมเออสวย เอาสุดด้วยไหมเอาสุดด้วยไอผมแทงให้
ของเรา
เฮ้ย โอ้โหได้อยู่นะเอลสูแมนจัด คือตะกี้ผมจะแทงนะ แต่แบบ มันบั๊กหรอหรือยังไงอ่ะโหผมลากไปแล้วอ่ะทุกคนเห็นอยู่เนาะ เออมันไม่ติดอ่ะผมงงไม่เป็นไรเอาเลสปนหน่อยละกัน เราก็ดันเลนบ้าง แต่เลนล่างเราคือ คือ คือจะล้านแล้ว เออ บ้านคือโล้นแล้วตอนนี้ โอเค เอามังกรบ้างดีกว่าเพื่อน เราออบเจกต์บ้าง เออจะได้รวยๆ จะได้ตีแรงๆหน่อยปั๊บนี้ สวยงาม โอ้ยนางล้อเลี้ยวเอาสไลด์มาเงี้ยโอ้โหโยนมาเนี่ยโอ้โหแล้วเอลสูแบบคือยิงยัดปากตะเกีย จะบอกให้ว่าเอลสู แม่นจัดอะตาเนี่ยทุกคน แบบยิงแม่นจัดอะทุกคนเออ เอาเพื่อนเอาสุดว่าไงอะ จัดไปดิ ดามันแอบดันวะ ทีมทีมนุนด้าเขาก็ตึงนะด้าเขาก็แบกนะทุกคน
Why can't I have nice things?
เล่นดีมากเลย เออแต่ทีมผม มันมันมันแทงวืดมันเล่นดีทั้งเล่น กำลังจะชมว่าเล่นดีทั้งทีมเลยมันตายแล้วนาตาย่า นาตาย่า roam เลยนะทุกคนนาตาย่า support เนี่ย rank สูงก็เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนก็ตามนั้นแหละก็แทงดิ เอาว่าไงอะ เอลซูสู้ไหมโอเคสู้ไม่โดนเราตามนะ ตามสุดเนาะ อ้าวเข้าพุ่มหมอโดนนี่เช็คดิแทงแม่งเลยเอาเฮ้ย หายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยผีหลอก โอ้มันน่าจะวิ่งขึ้นกลับไปตั้งแต่แรกเนาะมันแมปมองไม่เห็น <laughs> ผมก็นึกว่ามันเข้าป่า มา
Why can't I have nice things?
เคลียร์เลนก่อนนะทุกคน เออ เฮ้ยตรงกลางจะมีประเด็นโอ้โห แล้วแม่ง shutdown ตัวตึงผมด้วยไงเอลซูอ้าว แวนว่าไงอ่ะนี่ไงดักแทงดิ โอเคสวยกำลังจะว่าเหลือไว้ทำทำอะไรโดนหลบแบบดิจิตอลมาดิเออหลบแบบดิจิตอลไง ผมรู้ว่าดักอยู่อ่ะเออมาดิ โอ้ย ผมตะเกียบผมแทงโดนแล้วผม ulti อ่ะคือผมดูดเลือดเยอะมากนะ เออมันดูดเลือดแรงมากนะเรียวมาโอเคน่าจะได้ป้อมอยู่แล้วเพื่อนเพน โอ้แต่เลือดผมแม่งโลจัดเลยวะ ขอตีทีนึง
I am but a drifting shade.
โอเคเออแล้วป้อมตีกูทำไมเนี่ยโอเคแตกอยู่สวยงาม โอเคได้สองป้อมก็คุ้มมากเลยเนาะ จัดไปอินเวด ป่าฝั่งตรงข้าม ปึ๊บโอเคให้เมด โอเค เอา dark ดีกว่าทุกคน เราจะได้ขึ้นบ้านง่ายๆเนาะ โอเค โอ้ย จะโดนล้าไปเนี่ยเพื่อนมาช่วยกูตีก่อนเฮ้ยจะไปไหนเนี่ยโอเคเอลซู โอเค โอ้ย ตอนแรกหนักเนาะโอเค ถอยเพื่อนถอย อุ้ย ไออันเลนมันเพิ่งเดินเข้าไปตะกี้เหรอเอลสู double kill อีกโอ้โห คือสุดไปไหนเพื่อน คือตะกี้มันยัดหน้าปะ เออ เนี่ยแล้วกู assist สิบสองแล้วทุกคน kill สามตัวอีกเช่นเคยยังไม่ได้ kill เลยตัวนี้ขอละกันเออขอบคุณสำหรับตัวที่สี่ ขอบคุณมากเพื่อนกูจะเป็นโรมมิ่งแล้ว โอเคน่าจะได้สักอย่างแหละเพื่อน มันเหลือตัวเดียวก็คือ หลองเหนียว โอเค เอาป้อมกลาง น่าจะได้อยู่สองป้อมก็ดีเลย โอเค ตะกี้ก็ป่าแบบ step แบบ professional เนาะ โอเคป้อม ตีทีนึงโอ้โห ไม่แตกว่ะ โอ้แล้วกูแทงอะไรเนี่ย โอเคคลิปเข้าโอเคสามทางสวยงามมากทุกคนน่าจะชิวๆแล้ว โอเคสามทางแล้วคือเพื่อนๆทุกคนเล่นง่ายมากเลยเนาะ แต่ก็อย่าประมาทนะมันก็มีโอกาสที่จะพลิกพลิกชนะได้นะ เอาเป็นว่าเราก็อย่าประมาทเนาะเราถ้าจบได้เราก็จบเลย เออ หรือว่าเราจะเอา dark แล้วขึ้นบ้านก็จบเลยก็ได้นะอย่าอย่าไปประมาท ไม่งั้นก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้เหมือนกันนะเออ เพราะว่าผมก็เห็นหลายเคสแล้วที่สามทางแล้วก็ยังแพ้เขาเออนั่นแหละ ว่าไงอะจังหวะเนี้ย อันเลน เฮ้ยโรบดิจิตอลเอโรบดิจิตอล ว่าไงอะโอเค จะมีให้แทงสักคนไหมเฮ้ยแม่งเปิดผมเลยว่ะ โอ้ยปึ๊บโอเคแทงใครเนี่ยเฮ้ยแทงโอ้โหด้าแม่งเอาผมว่ะ ตุยเลย โหแล้วเอลสูผมแม่งเอาสุดชิบหายเลย ทีมผมนะสุดมากเลยดูดิดูสกอร์เอลสูดิ คือแบบสุดจัดอะเออแล้วสกอร์ผมคือแบบเป็นโรมมิ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยอุ้ย โอ้ยเพนว่าไงอะเอลสูปึ๊บ โอเค อ้าวเหลือเอลสูตัวเดียวกับแวน โอเค จะจบได้ไหม ทุกคนเรามาดูกัน เรามาดูเอลสูจะใช้วิธีอะไร โอ้ what ใช้วิธีวิธี what the fuck what the hell ไอ้เหี้ยแม่งสุดเกินโอ้โอ้อะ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 อ้าว คือป้อมเหลือไว้ทำไมตั้งพันแปด คือยังไม่จบเหรอเนี่ยทุกคนโอ้ โอ้ dark สิบวิสงสัยต้องเอา dark แล้วขึ้นบ้านละคือตะเกียที่ ไอเอลสูไปกับไอไอไอ creep ตัวใหญ่อะเออ คือมัน creep มันปล่อย creep หน้าบ้านพอดีเนาะเออ creep ตัวใหญ่มันเลยไม่ได้ตีบ้านมันเลยตี creep แทนเนาะมันเลย ไม่จบ โอเคเรามาโซน dark กันนะทุกคน โอเค อุ้ยโอ้โหจะมาเอาบุยเฉยเพื่อนใจเย็นดีอย่าไปเอาสุดดี เอาสุดระวังตายนะด้าเอิบโอเค อุ้ย ผมเกือบตายผมต้องรีบหากอเกิดละ รีบหาตังค์ซื้อกอเกิดแล้วทุกคน ไม่งั้นไม่ได้แน่ขึ้นบ้านไม่ได้แน่เอาเลนจะเอานาริยาผมเหรอ มาดิ คุณนาริยาผมตายนะแทงโอเค ได้อยู่นาริยาเราขอโทษทีเพื่อน โอ้นายนายนายเป็น support นายยอมตายให้เราได้เปล่า โอเคเพื่อนถอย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 เสียงหายทำไมอะถอยดิเร็วเออ โอ้ย โอ้โหกดดาบ อึ๊บ เออเออ อ้าวบ้านบ้านบ้านเพื่อนโอเคน่าจะ จี จี แล้วโอ้ยเนี่ยเห็นไหมคลิปมันมาปล่อยหน้าอย่างเงี้ยเออ มันเลยยังไม่เข้าป้อมนะโอเคน่าจบได้แล้วทุกคน โอเค จี จี ครับตะกี้ผมผมทำเองนะเออตะกี้ผม ผมล่อซื้อมันสองคนเลยนะถ้าไม่มีผมนะไม่ได้จบบ้านหรอกทุกคนเออทุกคนต้องให้เครดิตผม กับ ryoma ตัวเนี้ยเออคือผมทำให้ทุกอย่างไงเออ โอเค ไม่เป็นไร เกมจบละ โอเคฮะ เอ็ม วี พี ก็ ไม่ต้องสืบเอลสุ แม่งเล่นดีชิบหาย โอเค ryoma ตัวนี้ก็ จะไปเม็ดฟ้ากัน